นี่ ก็เครื่องตัดหญ้าชุดคาร์ด ชุดเฟืองสเตอร์หน้า เบรก ซ้ายเบรก ชุดสเตอร์หลัง โซ่ข้อต่อโซ่ แฮนด์ แล้วก็ ปลอกแฮนด์ กับ อ่า จักรยานออเดอร์แรก อันนี้ นี่ อันนี้สเตอร์หลัง สเตอร์หลัง มันจะเป็นน็อตสี่ตัวจะใส่ข้างนี้หรือข้างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา mark เอา เรา mark ได้ข้างไหน ข้างไหนมันดีข้างไหนมันตรง กับที่เราต้องการ โอเคว่าข้างไหนก็ได้ไม่ผิด ข้างนี้ก็ได้นอกก็ได้ในก็ได้ แล้วก็เอาเอามาใส่เออ ไม่ผิดนะจะไว้นอกก็ได้แล้วแต่ศูนย์ ศูนย์ที่ว่าตรง ศูนย์ในตรงไม่ตรง ขันเข้าไป ตอกสักหน่อยก็ได้ไม่ตอกก็ได้ ผมจะตอก โอเค มาสุดเกลียวแล้ว ลองเห็นนะ อันนี้ฟรีกับหลัง ก็มาข้างหน้าจะติด โอเค เราเสร็จแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ทำดิส มีเบรกอยู่แล้วเบรกเก่า แล้วก็ ส่วนเครื่อง ตัดหญ้ามีแผ่นเหล็กนะ นี่แผ่นเหล็ก นะ นี่แผ่นเหล็กที่ยึดกับน็อตน็อตนี่ น็อตเป็นฐานล่างไว้เชื่อมกับโครงติดกับโครงเราได้แผ่นเหล็กมาครอบแล้วก็ โอเคเราแผ่นเหล็กมาครอบ อ่าแล้วก็เชื่อมติด แต่ไว้น็อตไว้ขันหนึ่งตัวเนี่ยไว้ขัน น็อตไว้ขัน น็อตไว้ขัน เชื่อมแผ่นเหล็กอันนี้ ไม่จำเป็นต้องเหล็กอันนี้นะผมว่าเหล็กอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทรงสามเหลี่ยมแต่นี้ผมมีเหล็กสามเหลี่ยมอยู่แล้วเลยไม่ได้ให้ลงกลึง ขึ้นกลึง แล้วก็เชื่อม เดี๋ยวตัดโครงใส่ ฝั่งนี้ อ่านี้ใส่เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวใส่ล้อกัน ใส่ เอาน็อตออกดีกว่า เอาน็อตออกขยับแป๊บเดียว อ่า ก็ใส่โซ่เข้าไปที่จริงไม่ต้องใส่แบบนี้ก็ได้นะเพราะยังไงเราก็ต้องตัดโซ่อยู่แล้ว เพราะมัน มันไม่พอดีเสมอไป ใช่ไหมโซ่ของคันที่แล้วก็ยังตัดเลย แต่ แต่ถ้าใคร จะตัดเลยก็ได้แต่ยังไงก็ต้องตัดอยู่แล้ว ผมขี้เกียจลากไปลากปลั๊ก พอลากปลั๊ก ขี้เกียจไปลากปลั๊ก อยากใส่ให้ดูเลย คลิปจะได้ไม่ยาวมากเกินไป เข้าใจ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่อ่ะเข้าใจไหม โอเค เอ่อตัวนี้ ตัวนี้ใส่ข้างนอกเลยเดี๋ยวค่อย เอาตัวยึดมาใส่เอ้ยใส่ข้างในใส่ไปเลยใส่ใส่ยังไงอยู่ใส่ข้างในก็อยู่แล้วแล้ว เหลือเฟือ ใช่ปะ โอเค อืมอืมอืม เดี๋ยวขึ้นอีกนิดนึง โครงข้างบนยังไม่ได้ตัดเลย เนี่ยเอามาวัดดูก่อน วัดดูก่อนวัดดูก่อน เครื่องตัดหญ้าจะอยู่ประมาณนี้ ชิบหายแล้ว โซ่สั้น เออผมสั่งเท่าไหร่วะ มียาวสูงสุดห้าสิบสอง สี่สิบแปดห้าสิบสอง โซ่สั้นเกิน เครื่องจะอยู่ประมาณนี้ ถอยหลังมา อีกนิดนึง ถ้าเราตัดตรงนี้เหมือนคันที่แล้วใช่ป่ะ มันไม่มีโครงกลางอ่ะ เหมือนคันนู้นมันมีโครงกลาง แต่นี่โครงกลางมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะถ้าเราตัดตัวนี้อ่ะ ตัดตัวนี้เหมือนนู้นหักแน่นอนเลย นอกจากค้ำ ผมวัดดูก่อน นี่จะอยู่ประมาณนี้แหละเออ เดี๋ยวผมวัดแล้วก็ค่อยถ่ายคลิปใหม่ สรุป สรุปว่าวางกลางไม่ได้ เพราะโครงมันเล็กไป คือลูกค้าเขาอยากได้วางกลาง อ่าผมก็เลยพยายามวางกลางให้ แต่กลางมันวางไม่ได้เพราะโครงมันเล็ก ดูนี่จักรยานตัวเนี้ยโครงมันเล็ก เออมันตัดไม่ได้มันตัดแล้วมันหักตรงนั้นอ่ะ มันไม่ใช่อันที่ผมทำอันที่ผมทำอ่ะมันมีโครงกลาง โครงกลางอ่ะเออเนี่ยไม่แม่งเฉิดเฉิด โครงกลางใหญ่ตรงนี้อ่านี่โครงกลางแบบนี้เลย อันนี้แล้วมันมีช่องว่างตรงกลางมาก แต่ว่าตัวนี้โครงกลางมันเล็กมันไม่ได้ผมพยายามมาอยู่ ก็เลยต้องกลับมาแก้ เพื่อใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังก็ได้อันนี้พูดถึงใส่ข้างหลัง ผมก็เลยกลับตัวนี้เมื่อกี้อยู่ข้างเมื่อกี้อยู่ข้างหลังนะอยู่ตรงนี้กลับมาใส่ข้างนี้ข้างหน้าเพื่อตั้ง mark ใหม่ เฮ้ยเอาไปกันสิ นี่ ใส่ข้างนี้ใส่ข้างหน้าเมื่อกี้ใส่ข้างหน้า ใส่เอ๊ะอันนี้ดูแล้วไม่รู้จะดูซ้ำทำไมนะขอหยุดคลิปนะขอหยุดคลิป โอเค ขันน็อตเสร็จแล้ว อู้ยุงกัด ถามผมว่าผมจะทำไงว่างหลัง แผ่นเหล็กเหมือนเดิมแล้วก็เอาแผ่นเหล็ก เอ่อเหล็ก หน้าสามนิ้ว หนาสัก สามมิล เอามายึดตัวนี้ยึดขึ้นมาข้างบน สองข้างนี้ตัวพักเท้านะแต่ยึดตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้มันมีตัวนี้แล้วไง มันมีตัวนี้ เราจะเอาไว้ทำไมเราก็ไว้ยึดสิเออ ถอดพักเท้าออก ทำไมถอดพักเท้าออกวะ เพราะว่า เครื่องมันอยู่ข้างหลังแล้วมันไม่ได้ใช้พักเท้าแน่นอน ถอดยก กลับรถ โอเค ตั้งขาตั้งนี่ เราก็เอาไว้ข้างบน ขอโทษลูกค้าด้วยลูกค้าบอกอยากได้วางกลางแต่โครงมัน น้อย โครงมันน้อย มันวางกลางบ่ได้ เราต้องวางบนนี้ เราต้องวางบนนี้ จะอยู่ประมาณนี้โอเค วางเครื่องบนก็ดีแต่ ติดตรงตึงโซ่ มันตึงบ่ได้ เราต้องทำ ผ่าผ่าเหล็ก ใครนึกออกมาวะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ได้เหล็กมาชิ้นหนึ่ง เอาให้เข้าใจ นี่ อย่างนี้ แล้วก็เราทำให้เลื่อนขึ้นได้เพื่อตึงโซ่ได้ให้ลงมา อยู่ขึ้น ลงขึ้น ลง นี่อยู่ตรงนี้วางกลาง เอ้ยยุงกัด เออยุงกัด โอเคจะอยู่อย่างนี้พอดี ที่ ผมต้องไปซื้อ คือเหล็กมาเพิ่ม แผ่นเหล็ก ต้องไปหาแผ่นเหล็กอีกต้องซื้อแผ่นเหล็ก วางกลางก็ไม่ได้เฮ้ย ไอ้บ้า อืมเซ็งเลย เดี๋ยวมาตายต่อวันพรุ่งนี้ไปหาซื้อเหล็กก่อน นี่ ตัวปั่น ตัวปั่นจักรยาน เอามาตัด แล้วมาตัดเชื่อมให้เป็นแนวเดียว ตัดเชื่อมให้เป็นแนวเดียวกัน ปกติมันอยู่ข้างเป็นแนวเดียวกัน ก็จะเอาใส่ตรงนี้สอดเข้าไป นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่จะเป็นพักเท้า นี่แล้วต่อค่อยเชื่อมเหล็ก เชื่อมติดกับข้างใน มาแล้ว ได้ พักเท้าหนึ่ง ไม่ต้องซื้อใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ เข้าไปให้ ไม่ให้มัน ไม่ให้มัน ลงได้ ก็โอเคแล้ว วัด ให้ตรง มาร์คให้ตรงกับเชือก โอเค อ๋อจะ นะ ผมไม่มี จริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนี้นี่ต้องของมันก่อนเขาต้องแต่ต้องให้เกี่ยวข้างหน้านิดนึง เดี๋ยว โอเคง่ายที่สุด เราเอาให้มัน แบบนี้ เดี๋ยวเอาเชือกแตงโม เดี๋ยวเอาเชือกแตงโมได้ที่อยู่นะ โอเคโอเคครับ เอาเดี๋ยว ตั้งกล้องตั้งนานลืมกดถ่ายบ้าจริงเออตอนตั้งโค้งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอันนั้น เดี๋ยวค่อยอธิบายตามหลัง เดี๋ยวค่อยอธิบายตามหลังนะจ๊ะโอ้ยตั้งตั้งนาน โอเคใส่เครื่องใส่ฐานแล้ว ก็ ตัดเหล็ก ตัดเหล็กเจาะรู ยึด ไม่ตายตัวนะอยู่ที่รถใครรถมัน แต่ละคันไม่เหมือนกันอ่ะ ใส่ ใส่ ข้างในโอเค จับไปกัน บูส อ่ะสอดมากัน พอพอกันถอยกัน โอเค ใส่ข้างหลัง อืมแน่นใช้ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอ่ะ เอาน็อตให้ตรง น็อตมาตรงอ่ะเอาขึ้นอีกนิดนึงครับ อ่าเอาขึ้น อ่านั่นแหละมา ขอมา โอเค เดี๋ยวยึด นี่แต่ตัดฝั่งฝั่งนี้ออก ยึดสามทาง ข้างล่าง ใส่หางปลา หางปลาตึงโซ่ เดี๋ยวเชื่อมยึดฝั่งนี้นิดนึง ก็ โอเคแล้ว เสร็จ ไปอีกหนึ่งคัน คันเร่งเบรกหน้าเบรกหลัง คันนี้ใส่เครื่องข้างหลัง ตรงกลางโครงมันเล็ก ตัวนี้ ถังน้ำมันอยู่ข้างล่าง แต่ถังน้ำมันไม่มีมาให้ หาถังแยก แล้วก็ใส่ถัง อีกรุ่นหนึ่งเข้าไป เชื่อมฐานแล้วก็ ทำ ใช่ไหม เด็ดเลย ตัดตัดเครื่องหน่อย ตัดเครื่องให้หน่อย
โซ่สวิตช์ยังมัน
นะ เอาเว้นกรรม <laughs> เดี๋ยวจูนให้นิ่งก่อน ไม่ได้จูนอากาศอะไรเลย เพิ่งเสร็จ ได้ไหม อ๋อ แล้วก็ ใส่เครื่องข้างใส่เครื่องข้างหลังมันไม่เหมือนเครื่องตรงกลางนะ เครื่องตรงกลางเครื่องตรงกลาง มันใช้ข้างหลังตึงโซ่ได้ แต่เครื่องข้างบน มันต้องทำหางปลา นี่ เห็นไหม ดัดเหล็กแล้วก็ทำหางปลาเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ แล้วเวลา เวลาตึงโซ่ก็ขยับให้เหล็กนี้มันขึ้นไป ขันน็อตตัวล่างเหล็กเนี่ยดันขึ้นไป ทำให้โซ่ตึงตัวนี้ก็เป็นน็อต นี่ต้องทำเป็นน็อตนะให้มันขยับได้ อย่าให้มันตันงั้นมันจะยกเครื่องไม่ได้ อันนี้ใส่ข้างหลัง ใส่ตรงกลางเนี่ยตึงโซ่ตึงโซ่ข้างหลังได้เลย ต่างกันตรงเนี้ย ล็อกเท้าแล้วก็เครื่องข้างหลัง ตัดเครื่อง เนี่ย ติดง่าย ผ่านไปอีกหนึ่ง